คืนหลอนนอนเฝ้าศพ ผมไม่คิดเลยว่าการรับปากเฝ้าศพเพื่อนบ้านคืนหนึ่ง จะกลายเป็นคืนที่ผมไม่มีวันลืม คืนวันนั้นอากาศชื้น ฝนเพิ่งหยุดตก ศาลาวัดมีแต่กลิ่นธูปกับเสียงจิ้งหรีด ผมนั่งกับญาติผู้ตายสองคน เฝ้าโลงศพคุณลุงที่เพิ่งเสียจากอุบัติเหตุรถชน พอเที่ยงคืนกว่าๆ ญาติทั้งสองคนนั้นบอกจะกลับไปพักที่บ้าน ส่วนผมก็บอกว่าไม่เป็นไร จะอยู่เฝ้าให้เอง เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงฟ้าก็จะสาง ผมนั่งพิงเสา เปิดไฟฉายโทรศัพท์เล่มเล็กไว้ข้างตัว เสียงลมพัดผ้าใบปลิวดังกรอบแกรบ จนต้องห่มผ้าแน่น ๆ แต่แล้วอยู่ ๆ ก็มีเสียงเหมือนคนเดินลากเท้ารอบศาลา เสียงนั้นชัดมาก ทั้งที่ผมรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ด้วยเลย ผมตัดสินใจเปิดไฟฉายส่องไปยังโลง เห็นว่าฝาปิดแน่นดี แต่พอส่องเลยไปที่มุมศาลา ผมเห็นเท้าเปล่าคู่หนึ่งยืนอยู่หลังเสา ผิวซีดขาวจนแสบตา ผมขยี้ตาแรง ๆ แล้วมองอีกครั้ง แต่เท้านั้นหายไป เหลือแค่ผ้าขาวพับตกอยู่ตรงพื้น ผมหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ผมพยายามตั้งสติ หยิบพระจากกระเป๋าขึ้นมาจับไว้แน่น แล้วภาวนาในใจ จังหวะนั้นเอง เสียงฝาโลงแกรกก็ดังขึ้นเบาๆ เหมือนมีอะไรข้างในขยับ ผมไม่กล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียว เสียงนั้นค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมแน่ใจว่ามันไม่ใช่เสียงลมแน่ๆ ทันใดนั้น ลมพัดแรงจนเทียนดับหมด เหลือแต่ความมืดกับเสียงหายใจแผ่วๆ อยู่ใกล้หู ผมกลั้นหายใจอยู่นานจนหมดแรง พอทุกอย่างเงียบลง ผมก็รีบลุกวิ่งออกจากศาลา โดยไม่หันกลับไปมองเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ญาติผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนเขาฝันเห็นลุงลุกขึ้นมานั่งในโลง พูดแค่ประโยคเดียวว่า ขอบใจที่อยู่เป็นเพื่อนนะ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเฝ้าศพคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่ได้กลิ่นธูปกลางคืน หัวใจผมยังเต้นแรงไม่ต่างจากคืนนั้นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ